Cause I don't give a fuck what you say.
สวัสดีครับพากย์ส่อหร่อมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วเอาบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาละสู้ต่อไปบ้านเฮามันแรง
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma
วันนี้จะพามาดูฟุตบอล Afc champions Leaqe Erite รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่สโมสรตัวแทนของประเทศไทยของเรา อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยอดทีมแกร่งจากมาเลเซีย นั่นก็คือทีมยะโฮร์ดารุลตักซิม แชมป์สโมสรของลีกมาเลเซียนั่นเอง ซึ่งทีมยะโฮร์ผ่านเข้ารอบมาในอันดับที่ สาม ส่วนบุรีรัมย์ผ่านเข้ารอบมาในอันดับที่ หก ของโซนฝั่งตะวันออก ซึ่งเข้ารอบมาด้วยกันทั้งหมด แปด ทีม และก็โคจรมาพบกันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย รอบแรกวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามช้างอารีนา บุรีรัมย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยะโฮร์ดารุลตักซิม มาดูกันว่าแฟนบอลของมาเลเซียมีความคิดเห็นอย่างไร ในเกมที่จะเกิดขึ้นในเลกแรกนี้ ซึ่งเอสได้รวบรวมความคิดเห็นของแฟนบอลชาวมาเลเซีย และแฟนบอลของทีมยะโฮร์ดารุลตักซิม จากสื่อใหญ่ของมาเลเซีย มาฟังกันว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกมที่บุรีรัมย์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมยะโฮร์ดารุลตักซิม ในฟุตบอล Afc champions Leaqe Erite รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทั้งสองนัดที่จะพบกัน ท่านแรกกล่าวว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปรียบเสมือนรุ่นพี่เมื่ออยู่ใน เอ ซี แอล ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บุรีรัมย์เคยเล่นมาก่อน เพราะมีคะแนนสูงกว่า ท่านต่อมาคำทักทายจากมาเลเซีย เจ ดี ที สาม บุรีรัมย์หนึ่ง มาเลย เจ ดี ที คือ King of ASEAN จากคอมเมนต์นี้มีคนมาตอบเพิ่มเติมว่า ห้าศูนย์ ครับพี่ชาย เจ ดี ที ชนะ โอ้ส่งโม่แต่ละอ้าวกันแพ้บุรีรัมย์มาอย่าหนาลาเด้อข่อยว่า <laughs> อยากหัวอยู่ดอกจักไปเป็นไหมลาวเอ้ยงานนี่เอ้ยบราซิลบุรีรัมย์ก็เต็มที่มาญาคือกันละเออมีไทยคนเดียวนะแต่สุพนัทนั่นละ เจ ดี ที ก็มีแต่อาลิฟไอมานผู้เดียวนั่นละในทีมก็เลยโอ้ยต่างชาติบราซิลเต็มทีมอาญาคือกันนั่นละเออมาวัดกันเลยผู้ใดสิเป็นบราซิลแท้บราซิลปลอม งานนี้ได้ลุ้นได้เสียแน่นอน ท่านต่อมากล่าวว่าเราเป็นแฟน เจ ดี ที จากอินโดนีเซีย คาดว่า เจ ดี ที สี่ บุรีรัมย์หนึ่ง ไปเยือนชนะ สาม ประตูต่อสอง เจ ดี ที เข้ารอบสบาย โอ้ย อีกแล้ว อินโดนีเซีย เออ ได้เตะน้ำเขาอยู่บ่าวบัดย่ำจังหนึ่งคือด่ากันดีแท้มาเลเซียกับอินโดนีเซียนี่ย่ำนี่มาว่าแฟนบอล เจ ดี ที ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย ท่านต่อมากล่าวว่าผมขออธิษฐานให้ เจ ดี ที ชนะบุรีรัมย์จากรัฐสลังงอว่าซั่นท่านต่อมากล่าวว่าไม่ว่าจะยังไง เจ ดี ที ก็จะมุ่งหน้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป โชคดีนะ บุรีรัมย์หนึ่ง เจ ดี ที สองว่าสั้นโอ้ย เอาที่สบายใจแล้วดาวเอ้ย ท่านต่อมากล่าวว่าจุดแข็งของ เจ ดี ที และบุรีรัมย์มีเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเล่นดีกว่ากันในนัดนี้ ก็เป็นผู้ชนะไป ต้องภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของอาเซียนว่าซั่นโอ้ย มันต้องสี่ละอ้าวเออวางใจเป็นกลางนะผู้ได้เล่นดีกว่ากันก็กินไปคือว่าละท่านต่อมากล่าวว่า ฉันมาจากอินโดนีเซีย ขอสนับสนุน เจ ดี ที ว่าซั่นโอ้ย มาอีกแล้วอินโดนีเซียนี่ <laughs> มาป่วนอีกแล้วบ้าวไม่ได้เตะน้ำเขาก็เลยท่านต่อมา ขอให้ชัยชนะเข้าข้าง เจ ดี ที ท่านต่อมากล่าวว่าบุรีรัมย์ก็เหมือนบาเยิร์นยกตัวอย่างเขาคือซีเนียร์ที่เล่นแชมเปี้ยนลีกเขาก็เลยเป็นเหมือนเปแอสเชเวลาที่แข่งซึ่งสามารถยกระดับฟุตบอลของอาเซียนได้ เปรียบเสมือนบาเยิร์นเปรียบเสมือนเปแอสเชเลยว่าอ้าวโอ้ยคืออยู่ดอกเออบุรีรัมย์ก็เป็นดาวเด่นในอาเซียนคือว่านั่นล่ะเออเออ เจ ดี ที ก็สิบ่ว่าเจ้าของเป็นบาร์เซโลนาพุ่นบ่ <laughs> เอ้ยท่านต่อมากล่าวว่าใครชนะจะเป็นเจ้าแห่งอาเซียนว่าซั่นโอ้ยเจ้าแห่งอาเซียนเลยว่าโอ้ยแม่นอยู่ดอกเออลงทุนหลายกว่าหมู่ก็สองทีมนี่แหละในอาเซียนเออเตะตลอดละ Afc champions Leaque ก็ได้สองทีมตัวแทนจากอาเซียนก็ว่าได้มาไฟกันเองละในรอบนี้ ท่านต่อมากล่าวว่าโค้ชต้องเล่นให้ดีที่สุด นี่คือบททดสอบจริง หวังว่า เจ ดี ที จะประสบความสำเร็จ อย่าถูกตราหน้าว่าเป็นแชมป์แค่ในหมู่บ้านว่าซั่น <laughs> โอ้ยนี่ส่งคู่ไว้ไว้เอาจริงบ่าวบุรีรัมย์ก็บ่หมูเด้เอออันนี้ก็โตแทนหมู่บ้านจากไทยกันนี่เอาท่านต่อมากล่าวว่าหวังว่าจะชนะ แต่ถ้าพวกเขาชนะเราก็จะยอมรับ ขอให้ เจ ดี ที พบเจอแต่สิ่งดีๆว่าซั่นโอ้โอ้มีสปิริตพร้อมตัวนี่เอานี่แม่โอ้ใครเนี่ยอยู่ ท่านต่อมากล่าวว่า ฉันอยากเห็นเคเซ่โรดริเกสพบกับคริสเตียโนโรนัลโด ในรอบชิงชนะเลิศ Afc champions Leaque ในภายหลังว่าซั่นโอ้ยข้อยก็อยากเห็นธีราทรเตะกับโรนัลโดคือกันละเอาเอ้ยในรอบชิงก็ได้เอออย่าว่าแต่เจ้าเถอะเออความฝันของแฟนบอลชาวไทยก็รอบชิง Afc champions Leaque คือกันละเอาเอ้ยชนะพี่โดนี่แห่งสุดยอดตัว ท่านต่อมากล่าวว่าอาลีฟจงปลอดภัย ดูแลไข่ให้ดีว่าซั่นโอ้ยความเห็นนี่แม่โอ้ยบอกอาลีฟรักษาไข่ให้ดีว่าซั่นโอ้ยทีเดียวท่อนก็อย่าจะไปกำหำเขาอีกเด้อเอาเอ้ยงานนี่โอ้ยไปเช็คของของเขาโดนแบนไปสองนัดบ่คุ้มนี่เอาท่านต่อมากล่าวว่าถ้าเจอสโมสรอื่นก่อนหน้านี้ คงเป็นแมตช์ใหญ่ แต่ยังไงก็ตามผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เจ ดี ที จะสามารถเสมอหรือชนะในเกมเยือน และกลับมาชนะในบ้านได้ โอ้ หวังยังสละเอาไปก็เด้บุรีรัมย์ก็สิหวังชนะในบ้านจักสี่ศูนย์คือกันละเอานัดสองไปเยือนมันก็สิสบาย ท่านต่อมากล่าวว่าฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นเกม เจ ดี ที กับบุรีรัมย์เกมนี้แล้ว มันจะเป็นการจับฉลาก คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ คาดเดาบ่ยากดอกเอาเอ้ยนัดแรกในบ้านบุรีรัมย์ก็ชนะจักสามศูนย์นี่ละ ไปเยือนบุรีรัมย์เสมอหนึ่งหนึ่งเอาก็สั่นเอาบุรีรัมย์เข้ารอบคือเก่านั่นละเอาท่านต่อมากล่าวว่าต้องจับตาบุรีรัมย์ให้ดีพวกเขามีการผ่านบอลที่ดีมีเกมการเล่นเร็วและมีเกมโต้กลับที่ดีแต่ เจ ดี ที ก็มีผู้ยิงประตูมากมายและจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ว่าสั้นเอาเอาที่สบายใจแล้วดาวท่านต่อมากล่าวว่าเลขแรกบุรีรัมย์หนึ่ง เจ ดี ที หนึ่งเลขสอง เจ ดี ที สาม บุรีรัมย์ศูนย์สรุป เจ ดี ที ผ่านเข้าสู่รอบควอเตอร์ไฟนอลด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อหนึ่งเอากันเก่งปานนั้นก็เอาเลยเอาเข้ารอบไปโลดต่อเออท่านต่อมากล่าวว่าฉันทำนายว่าจะเป็นเกมที่เข้มข้นบุรีรัมย์จะบุกเยอะ เจ ดี ที ก็บุกเยอะเช่นเดียวกันบุรีรัมย์จะสวนกลับทำให้ผู้รักษาประตูและเกมการป้องกันต้องทำงานหนักแน่แต่ เจ ดี ที จะโจมตีด้วยบอลสั้นและจะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งท่านต่อมากล่าวว่าบอสของบุรีรัมย์เก่งเรื่องการตลาดชอบความยิ่งใหญ่ของแมตช์นี้นอกอาเซียนอาจไม่ได้รับความสนใจเท่าไหร่แต่สำหรับในอาเซียนคนที่ติดตามฟุตบอลอย่างใกล้ชิดมันจะเป็นเกมที่ทำเงินได้อย่างมากมายเกมเยือนมีความเป็นไปได้สูงที่ผู้ชมจะเต็มสนามและเกมในบ้านของ เจ ดี ที น่าจะไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนทั้งสองทีมจะมีรายได้และมีสปอนเซอร์เข้าอย่างมากมายโอ้ยแน่นอนอยู่แล้วอ้าวลุงเนวินแล้วหัวการค้าอยู่แล้วเอ้ยเก็บบัตรค่าเข้าส้มนี่ไว้อาอามแล้วนัดนี่ท่านต่อมากล่าวว่าฉันภูมิใจที่ เจ ดี ที เป็นตัวแทนของประเทศมาเลเซียว่าซั่นเอ้ยข่อยก็ภูมิใจที่บุรีรัมย์เป็นตัวแทนของไทยกันละเอาแต่ว่าข่อยไม่ได้เสียบุรีรัมย์ดอกข่อยเสียเมืองทอง <laughs> เอาซ้ำนี่ละไอ้อายเขาทีมข่อยกากเหลือเกินช่วงนี้ซ้ำกับเสียแมนยูคือกันละโอ้ยทั้งสองทีมทั้งเมืองทองทั้งแมนยู เอาหน้าไปใส่เนาะเอาเอ้ยงานนี้ตกรอบอีกแล้วเอฟเอครับก็ได้แมนยูเมื่อคืนนี้เอ้ยแปะผู้เลี่ยมเสยวะท่านต่อมากล่าวว่าหวังว่า เจ ดี ที จะทำให้บุรีรัมย์อับอายได้ว่าซั่นโอ้ยโอ้ยข่อยก็หวังว่าบุรีรัมย์เสีย เจ ดี ที อับอายกันละเอาชนะในบ้านบุรีรัมย์บุกไปชนะ เจ ดี ที อีกนะเอาเด้อเอาลุงเนี่ยจัดให้เนี่ยท่านต่อมากล่าวว่านี่คือศึกดาร์บี้แมตช์ของอาเซียนว่าซั่นโอ้ยดาร์บี้แมตช์โอ้ยซ้ำแมนยูลิเวอร์พูลบ่เอาเอ้ยดาร์บี้แมตช์แนวไหนดอกมันต้องเรอัลมาดริดพบกับแมนยูพูดดอกมันก็สิเป็นดาร์บี้แมตช์แบบนั้นเอ้ยอายเขาอยู่ดอกช่วงนี้ก็เลยท่านต่อมากล่าวว่ายังกับแมนยูพบบาเยิร์นเชลซีพบบาร์เซโลนา ลิเวอร์พูลพบเอซีมิลานโอ้ยยิ่งใหญ่ปานนั้นว้าวโอ้ยเขารอบต่อไปสิรอดบุญเขาบ่ดอกเด้อไปเจอญี่ปุ่นเจอเกาหลีก็ไปทีมเขียวคือเก่าล่ะในรอบต่อไปก็เลยท่านต่อมากล่าวว่าฉันเป็นแฟนบอลของสลังงอแต่คราวนี้ฉันอยากรู้ว่า เจ ดี ที กับบุรีรัมย์ใครคือราชาอาเซียนตัวจริงฉันแทบรอไม่ไหวแล้วว่าซั่นโอ้ยข่อยก็รอบ่ไหวดอกเอาสิเบิ่งแล้ววันที่สี่มีนานี่แหละจักไผสิเป็นหมู่ไผสิเป็นจ้าล่ะก็ดิ บุรีรัมย์กับ เจ ดี ที นี่ศึกสโมสรอาเซียนคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะเอาโอ้ยผู้ใดสิเป็นตัวแทนอาเซียนเขารอบต่อไปมาลุ้นกันเอาเอ้ยท่านต่อมากล่าวว่าโปรดอย่าทำผิดพลาดง่ายๆกลัวตรงกันข้ามบุรีรัมย์เป็นทีมอันดับต้นๆของเอเชีย ผมเห็นว่านักเตะของพวกเขาแข็งแกร่งทุกตำแหน่งพวกเขาอยู่ในระดับสูงเอ้ยบ่ว่าแล้วเอาเอ้ยเบิดไปหลายเติบอยู่ดิส่วนสิมาว่าจุดนี้ก็เลยบุรีรัมย์แหมท่านต่อมาใช่แล้วสุดยอดการแข่งขันระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมทำนายว่านัดแรกบุรีรัมย์หนึ่ง เจ ดี ที สองนัดที่สอง เจ ดี ที สาม บุรีรัมย์หนึ่งโอ้ยเอารถเอาเอ้ยคันคิดว่าเก่งพ่อเอ้ยบุรีรัมย์กับบ่หมูได้เอาท่านต่อมากล่าวว่าบอกตรงๆเลย เจ ดี ที ชนะแน่นอนโอ้โหผู้นี้ก็บ่คุยปานใดเอาวานคุยแต่แฟนบอลอินโดตัวนี่แฟนบอลมาเลก็คือกันตัวนี้แม่เอาแพ้มานี่น่ารักคักๆนี่ลูกพี่ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับความคิดเห็นของแฟนบอลมาเลเซียและแฟนบอลของทีมยะโฮดารูตัสซิมที่มีต่อเกมที่จะเกิดขึ้นในวันที่สี่มีนาคมนี้ในเกมการแข่งขันฟุตบอล Afc champions Leaqe Erite รอบสิบหกทีมสุดท้ายวันนี้แอปหยิบยกความคิดเห็นมาเพียงบางส่วนเท่านั้นเพื่อเป็นการกระตุ้นต่อมในการรับชมที่จะเกิดขึ้นในสองแมตช์นี้วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอยู่ดีมีแฮงเด้อเอา